สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ เป็นสูตรที่ทำโดยคน Buriram นะคะ อีฟเป็นคน Buriram นะทุกคน อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากการคั่วพริกแห้งแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะปล่อยให้เขาไหม้นิดนึงนะ มันจะได้มีกลิ่นหอมๆ แล้วก็เผ็ดจี๊ดนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะเอามาโขลกหรือบุบแค่พอแตกนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ สิบ ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อทำละลายค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำตาลละลายทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ก็คือเราจะใส่ ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปนะคะ นี่คือน้ำมะขามเปียกค่ะ ก็ใส่ สิบ ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราควรจะเช็คความเปรี้ยวของมะขามในแต่ละสายพันธุ์ในแต่ละพื้นที่มันก็จะมีความเปรี้ยวไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นสูตรโดยประมาณนะคะ อันนี้คือรากผักชีเนาะ เราจะเอาไปทุบก่อนเอามาใส่นะคะ ก็ใช้ประมาณสัก สองถึงสาม รากค่ะ และนี่คือ เอ่อ กระเทียมดองนะคะ ใช้หนึ่งหัว เอาไปหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปด้วยสักประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ก็คือหอมแดงค่ะ เอาไปซอยเนาะ ใช้ประมาณ หกถึงแปด หัวนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือแกงนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ใช้เป็นเกลือชมพูนะคะ จากนั้นก็ตั้งให้มันเดือดแล้วก็ฟองขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยลดไฟค่ะ ลดไฟให้อ่อนที่สุดนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะ เอ่อ งวดลงนะคะทุกคน ก็หมั่นคอยคนเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันจะเดี๋ยวน้ำตาลมันจะไหม้นะคะ อันนี้น่าจะได้ที่แล้วนะคะทุกคน ก็ใส่พริกลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องเคี่ยวต่อแล้วนะคะ เราแค่คนให้ อ่า เข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็เด็ดใบผักชีใส่ไปสัก สองสาม ก้านเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สูตรนี้จะไม่ใช้ผงชูรส ไม่ใช้ เอ่อ น้ำปลานะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ มีน้ำจิ้มแล้วก็ต้องมีเครื่องจิ้มนะคะ ซึ่ง เอ่อ อีฟหาร้านขายลูกชิ้นไม่ทันนะคะ <laughs> เนื่องจากว่าเขาปิดเนาะ อีฟก็เลยเอาไส้กรอกมาห่อเกี๊ยวทอดแบบนี้นะ มันก็อร่อยเหมือนกันนะทุกคน ลองไปทำกินกันดูนะ อย่างบ้านเราก็จะหาได้ง่ายเนาะ ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นปลานะคะ ก็สามารถจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรนี้ได้เลยจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย รสชาติเพื่อนๆก็อาจจะชิมตามความชอบของตัวเองได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะไม่ใส่แป้งนะคะ เวลาน้ำจิ้มเขาเย็นตัวลงเนี่ย มันจะมีความเหนียวเองโดยธรรมชาตินะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ